สวัสดีครับผมอาร์ตจาก ARTY DIY นะครับมาพบกับผมอีกสักหนึ่งคลิปครับวันนี้นะครับผมกลับมาพร้อมกับแบรนด์ OSUKA powertools อีกเช่นเคยครับที่ทุกท่านเห็นนะครับก็เอาใจสายช่างซ่อมรถยนต์ซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือว่าสาย DIY ต่างๆกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะแน่นอนครับตัวนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับเขาจะเรียกว่าตัวกอกแกกไร้สายหรือเป็นด้ามฟรีไร้สายนั่นเองนะฮะแล้วแต่เราจะเรียกเลยแต่ถ้าเป็นศัพท์ช่างส่วนใหญ่จะเรียกว่าตัวกอกแกกไร้สายครับถามว่าทำไมถึงเรียกว่าตัวกอกแกกแน่นอนครับมันจะคล้ายๆตัวกอกแกกที่เราใช้งานแบบปกติที่เป็นตัว hand tool นะครับแต่ตัวนี้มันจะมีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้เรานั่นเองครับมันดียังไงฮะตัวนี้มันดีตรงที่ว่าเวลาเราจะไขออกสมมุติใช่ไหมครับถ้าเราใช้กอกแกกธรรมดาอย่างตัวกอกแกกธรรมดาตัวนี้จะเป็นตัวเล็กๆนะฮะผมจะให้ท่านดูนะเวลาเราจะต้องใช้ในการทำงานใช่ไหมครับไขน็อตอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็ปึ๊บ นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็ต้องโยกอย่างนี้นะฮะโยกกอกแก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 กแบบนี้ถ้าสมมุติว่ามันมีพื้นที่ในการทำงานเยอะๆไม่ค่อยเกิดปัญหาครับมันจะแค่เมื่อยนะฮะแต่ถ้าเมื่อใดอยู่ในที่แคบเมื่อไหร่คุณดูนะฮะถ้าเป็นตัวกอกแกกที่ราคาถูกๆหรือไม่ใช่ราคาแพงมันจะมีรัศมีในการโยกของมันดูนะเห็นไหมฮะ นี่นะครับมันให้ตัวค่อนข้างเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีมันก็เลยจะต้องใช้ตัวกอกแกกที่มันแพงๆขึ้นในการโยกในที่แคบได้ดีมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะพวกนั้นเขาจะใส่ใจในรายละเอียดอย่างนี้มากอยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นหลักๆเลยเวลาในการซ่อมรถสมมุติถ้าเราจะไขเข้าหรือไขออกก็ตามทีเราต้องโยกแบบนี้ครับ มันเมื่อยมากแน่นอนครับมันหมดยุคไปแล้วนะฮะเราไม่ใช้อย่างนี้อย่างแน่นอนเรามาสู่นวัตกรรมใหม่ครับแน่นอนครับตัวนี้เป็นตัวด้ามฟรีหรือว่ากอกแกกไร้สายนะฮะโดยใช้ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนครับว่าเข้าที่แคบที่ดีที่สุดแล้วก็มี2รุ่นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นด้ามยาวพิเศษ48เซนติเมตรและก็รุ่นปกตินะฮะตัวนี้39เซนติเมตรใช้ตามหน้างานที่เราต้องการได้เลยนะฮะแล้วตัวนี้นะครับที่สำคัญแรงบิดสูงสุดในตลาดเลยได้ถึง130 นิวตันเมตรเลยนะครับแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับแรงบิดตัวนี้เราจะไม่สามารถไปเทียบได้กับพวกบล็อกกระแทกไร้สายนะฮะเนื่องจากตัวนี้จะไม่ได้มีระบบกระแทกมาให้นะครับเพราะฉะนั้นในการใช้งานจริงๆมันยังจะเหมือนตัวกอกแกกตัวนี้อยู่ถ้าน็อตมันแน่นมากๆนะฮะตัวแรงบิดตัวนี้130 นิวตันเมตรเอาไม่ออกคุณต้องโยกก่อนนะครับท่านผู้ชมจะต้องโยกเช่นไขออกใช่ไหมฮะแล้วก็ปรับไปที่ไขออกปุ๊บเราก็ต้องดันตัวกอกแกกไร้สายเพื่อคลายน็อตตัวนี้ก่อนนิดนึงแล้วก็กดปุ่มครับเพื่อให้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้ามันทำงานเพื่อในการหมุนฟรีออกด้ามกอกแกกเราจะอยู่กับที่แต่ตัวน็อตนะฮะมันจะถูกถอดออกมาประมาณนั้นเองครับนะไม่หลงประเด็นกันนะฮะบางท่านยังใช้งานผิดอยู่นะครับแล้วก็ไปบอกว่าของเขาไม่ดีซึ่งกอกแกกไร้สายทุกยี่ห้อครับเป็นแบบนี้หมดไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ราคาแพงแค่ไหนหรือจะเป็นแบรนด์ราคาถูกแค่ไหนนะครับการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้หมดเลยครับแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ชื่อรุ่น OCRW 861-N แน่นอนครับ ถ้ามีขีด N เมื่อไหร่ของทางแบรนด์ OSUKA คือตัวเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแรงบิด 130 นิวตันเมตรเช่นกัน ก็คือทั้ง 2 ตัวนี้นะฮะต่างแค่ด้ามสั้นด้ามยาวนอกนั้นแรงบิดแล้วก็สเปคจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพูดรวมๆแค่ประมาณ 1 ตัวนะฮะ นอกนั้นมันจะเปลี่ยนกันแค่ด้ามเฉยๆนะครับ โอเคมาแกะดูกันเลยครับนะฟึบนะโหสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นด้ามสั้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูทั้งคู่เลย และอันนี้ก็จะเป็นด้ามยาวของเขานั่นเองครับ สังเกตดูนะครับ มันก็จะต่างกันที่ตรงขนาดนั่นเองนะฮะ ถ้าเราวัดให้มันเท่า ๆกันนะครับ มันก็จะต่างกันประมาณนี้นั่นเองครับ ตัวนี้ด้ามสั้น ตัวนี้ด้ามยาวนอกนั้นสเปคเหมือนกันหมดเลยครับ ตัวด้ามสั้นจะลงท้ายด้วย 861 นะครับ ตัวด้ามยาวจะลงท้ายด้วย 862 โอเค งั้นเรามาว่าที่วัสดุและ material เลยครับ แน่นอนครับ ตัว body นะเป็น PA6 บวก GF30 นะครับ body ดูแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตัว grip ยางที่เป็นสีเทานะครับ ก็จะเป็นตัวยาง TPU นะ สังเกตน็อตนะครับที่ประกอบเครื่องมานะครับ จะเป็นน็อตหัวดาว หรือว่าน็อต Torx นี่นะครับ ดูดีนะ ดูมีราคามากๆเลยครับ แล้วก็ตัวด้ามสวิตช์นี่ออกแบบมาให้กดง่าย และที่สำคัญก็ล็อกสวิตช์ได้นะครับ โดยการล็อกที่ปุ่มด้านหลัง อันนี้คือปลดล็อก ถ้าเราเลื่อนเข้าไปอย่างนี้คือล็อกนะฮะ ล็อกเพื่อเวลาเรากำลังใช้งานป้องกันการไปโดนมันนั่นเองครับ เพราะว่าสวิตช์เนี่ยมันค่อนข้างกดง่าย ไม่ได้กดยากนะครับ แค่นี้เราก็จะไม่ทำให้ตัวเครื่องมันลั่นนั่นเองนะฮะประมาณนี้ ตัวนี้นะฮะออกแบบตามสไตล์ของทางแบรนด์ OSUKA เลย มีช่องระบายความร้อนต่างๆนะฮะถือว่าโอเคมากๆนะครับ รูปลักษณ์สวยงามน้ำหนักดีเลย ไม่หนักครับ น้ำหนักเบามากๆนะฮะอาจจะหนักตรงหัวนิดนึงว่าหัวตรงนี้นะครับมันจะเป็นโลหะอย่างดีนะครับเพราะว่าในการใช้งานเนาะเราต้องโยกต้องอะไรด้วยนะครับประมาณนั้นเลย อารมณ์เหมือนตัวกอกแกกที่เป็นตัวธรรมดาเลยครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแค่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นชื่อรุ่นของเขาก็จะมีบอกแรงบิดมีบอกรอบการใช้งานนะครับรอบสูงสุดจะอยู่ที่ 250 RPM นะครับตัวนี้พิเศษนะฮะจะเป็นหัวจับดอกได้ถึงขนาด 4 หุนเลยนะครับนั่นหมายความว่าคุณสามารถใส่ตัวลูกบล็อกที่เป็น 4 หุนได้เลย และด้านในตรงนี้นะครับยังสามารถใส่ดอกที่เป็นหัวเฮกหกเหลี่ยม 6.35 มิลลิเมตรได้นั่นเองนะครับเหมือนกันเลยนะฮะตัวนี้ทั้งคู่เลยเป็น 4 หุนนะครับก็คือใส่ทั้งลูกบล็อกก็ได้ หรือจะใส่ทั้งดอกไขควงก็ได้ใช้ได้ทั้ง 2 หน้างานเลยนะครับเยี่ยมมากๆนะฮะส่วนตัวด้ามยาวก็เหมือนกันนะครับสามารถล็อกสวิตช์ตรงนี้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ กันเป็นลั่นนะฮะโอเค ใช้งานง่ายครับตัวนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับใส่แบตที่ตูดตรงนี้นะครับแล้วก็เริ่มบรรเลงใช้งานได้เลย ตัวด้านหน้าตรงนี้ที่เป็นด้ามยาวนะครับเป็นวัสดุที่เป็นโลหะแข็งแรงมากๆเลย เพราะมันจะต้องออกแบบมาให้แข็งแรงอยู่แล้วนะครับเป็นเสมือนประแจในการใช้งานในอู่ซ่อมรถของเรา 1 อันเลยนะฮะมันออกแบบมาสำหรับการโยกได้การอะไรได้นะฮะมันดีมากๆ ใช้งานไม่ยากครับตัวนี้แล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเดี๋ยวเรามาใส่แบตฟังเสียงกันครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัว D1 ที่เขาจำหน่ายนะครับมันก็จะมีเพิ่มเติมมาเป็นแบตเตอรี่รุ่น Ultracell Plus 2 mAh ให้ 1 ก้อนนะครับแล้วก็จะมีตัว wall charge ที่เป็นตัวสายชาร์จนะครับให้ 1 อันนะการใช้งานก็ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรเลยตัวนี้มันไม่ได้ซับซ้อนเลยครับนะเพราะฉะนั้นผมเลยไม่จำเป็นต้องรีวิวอะไรเยอะนะก็เน้นการใช้งานจริง ๆ ได้เลยนะฮะเพราะตัวนี้นะ มันโดดเด่นในตัวมันอยู่แล้วนะครับ ก็สายช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อู่ซ่อมรถยนต์นะครับ ควรมีติดไว้นะ ผมบอกเลยตัวนี้มันช่วยได้เยอะนะครับ เรื่องกอกแกกนะ เพราะว่าการเราจะไปโยกด้ามฟรีแบบตัว hand tool อย่างเดียวนะครับ มันหมดยุคแล้วมันเมื่อยนะครับ บางทีมันไม่ได้เหมาะสมด้วย เพราะแน่นอนครับเวลาในการใช้งานในที่แคบๆเนี่ยบางทีอย่างที่ผมบอกไปมันไม่มีองศาให้โยกใช่ไหมครับตัวนี้เราสามารถต่อได้นะ ต่อเป็นด้ามยาวมานะครับก็คือเป็นหัวบล็อกข้อต่อที่เป็นด้ามยาวๆเราก็สามารถใช้ตัวนี้โยกได้อะไรได้ใช้งานได้ดีหมดเลยครับ ตรงนี้จะมีไฟ LED ให้1ดวงนะครับ นี่นะ ก็สามารถส่องสว่างมองเห็นได้นะครับ เป็นไฟแนวๆนี้เลยพุ่งๆเลยนะครับ ดีอยู่นะ เวลานั้นก็มองเห็นได้นะครับ เวลาเราใช้ทำงานนะ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวมาว่าในเรื่องของหัวจับดอกนะครับ ใส่ยังไงได้บ้างลองดูนะครับ อันดับแรกเลย ใส่เป็นหัวดอกไขควงแบบนี้ที่เป็น 6.35 มิลลิเมตรนะครับ นี่เลยเห็นไหม ถ้าผมกดเต็มเหนี่ยวประมาณนี้ครับ รอบมันจะอยู่ไม่เกิน 250 รอบต่อนาที เพราะแน่นอนครับตรงนี้เราไม่ต้องการให้รอบอะไรมันเร็วมาก เพราะเราต้องการเน้นแบบงานขันละเอียดเหมือนคล้ายๆกับ hand tool เลยนะครับ แต่เพียงเรามีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะฮะ เวลาเราใช้งานนี่นะ เราใส่ลูกบล็อกที่เป็น4หุนนะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนี่ฮะ ก็จะได้เป็นหัวบล็อกกอกแกกนะครับที่เป็นไฟฟ้านั่นเอง สมมุติเวลาเราปกติเราใช้ hand tool นะครับ เราต้องโยกอย่างนี้ใช่ไหมครับ โยกอย่างนี้ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมฮะอย่างนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกในบางหน้างานนะครับ ที่น็อตมันแน่นจริง ๆ ที่โบลต์มันแน่นจริง ๆ นะครับ เราก็ยังจะต้องโยกก่อนนะ เพราะว่าในส่วนที่แรงบิดที่เขาบอกว่า 130 นิวตันเมตรนะฮะมันไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นเหมือนบล็อกกระแทกนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะยังไม่มีแรงกระแทกที่จะไปทำให้น็อตเนี่ยมันคลายออกได้ คุณยังต้องใช้แรงมือคุณโยกก่อนนะครับ แล้วหัวการปรับก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ปรับองศาซ้ายขวานะนี่ปึ๊บ อันนี้คือโยกออกนะครับ นี่โยกออกปึ๊บประมาณนี้ ถ้าเราจะขันเข้าเราก็หมุนครับปึ๊บมันก็จะเป็นขันเข้านะฮะก็โยกขันเข้าอย่างนี้ได้เลย พอเสร็จแล้วพอเราโยกพอตึงๆแล้วนะ พอมันเริ่มคลายนะฮะเราก็บรรเลงโดยการกดสวิตช์ไฟฟ้าครับ นี่ฮะประมาณนี้เลย สามารถควบคุมสวิตช์ความเร็วได้ดั่งใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ากดปืดแล้วมันจะแรงถึง 250 รอบอย่างเดียวนะครับ การกดสวิตช์ดูนะฮะค่อยๆ ประมาณนี้ นี่นะก็ค่อนข้างละเอียดนะครับเนี่ยค่อยสุดเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะ ประมาณนี้ครับค่อยสุด แล้วเราก็ไล่ไปได้เลยครับ ประมาณนี้ เสียงที่ท่านได้ยินมันไม่ใช่เสียงจากกลไกการกระแทกนะครับ มันเป็นเสียงจากกลไกของตัวสปริงล็อกกรอกแกกของเรานั่นเองนะฮะ อย่าหลงทิศอย่าหลงทางกันนะครับ เพราะผมย้ำอย่างนี้หลาย ๆ ท่านเอาไปใช้งานผิดประเภทครับ ต้องคิดว่าเฮ้ย130 นิวตันที่เขาให้มาเนี่ยมันต้องไปขันสกรูออก มันออกครับ ถ้ามันไม่ได้แน่นมากนิวตันมันไม่เกิน แต่ถ้านิวตันมันแน่นมากมันเกินนะฮะ คุณก็ต้องโยกก่อนครับโดยการโยกปึ๊ดแล้วก็ถึงจะใช้ไฟฟ้ามาทำงานครับ อ่ะก็ประมาณนี้ฮะนี่นะฮะผมจะใช้เป็น OSUKA ตัวนี้นะครับด้ามฟรีรุ่น OCRW862 ซึ่งมีด้ามยาวนะครับตัวนี้จะยาวถึง 48 เซนติเมตรนะครับโดยตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเอามาลองขันน็อตล้อผมดูนะครับตัวนี้ผมอัดไป 120 นิวตันเมตรนะครับแต่ตัวนี้มันรองรับสูงสุดถึง 130 นิวตันเมตรแต่ผมบอกก่อนนะแต่นะครับมันไม่ได้มีระบบกระแทกนะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถถอดน็อตล้อรถยนต์แบบว่าหมุนธรรมดาได้เพราะว่าการใช้แรงบิดของมันเฉยๆเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนคุณเอาสว่านนะครับมาหมุนนะมันไม่ออกนะฮะเพราะมันการจะออกพวกนี้มันต้องใช้ระบบกระแทกเพราะฉะนั้นอย่าหลงทางอย่าใช้งานผิดนะครับก็จะลองดูคร่าวๆก่อนละกันนะครับโดยตรงนี้นะจุดเด่นมันเลยนะครับมันจะเป็นหัวแบบ4หุนเลยนะครับ 12.7 มิลลิเมตรใส่ได้เลยนะไม่ต้องไปแปลงอะไรเลยสบายมากๆครับแล้วก็ปรับเข้าออกเลยตรงนี้นะครับจะมี R กับ F นะครับ R ก็ reverse นะครับ F ก็ forward นะครับ forward ก็คือเดินหน้านะครับ นี่นะประมาณนี้ตัวมอเตอร์แน่นอนครับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless นะฮะใช้งานดีมอเตอร์มันโอเคเลยแรงบิดมันค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่มันจะไม่มีระบบกระแทกอย่าหลงทางแต่ผมจะลองถอดให้ดูก่อนละกันนะครับน็อตล้อรถยนต์เนี่ยอัดไว้120นิวตันเมตรจะลองแบบธรรมดาดูก่อนนะว่ามันจะออกไหมนะครับถ้าไม่ออกเราต้องโยกเองเหมือนตัวด้ามฟรีธรรมดานะครับก็คือโยกก็คือแบบนี้เลยเนี่ยเราต้องดึงออกงัดขึ้นเลยนะฮะประมาณนั้น1 2เนี่ยเห็นไหมมันจะตัดการทำงานเลยนะครับเพราะว่าแรงบิดมันคนละแบบมันไม่ได้มีระบบกระแทกนะฮะลองดูอีกทีนะครับ เห็นไหม เนี่ย ตึกเลยหยุดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เราจะต้องทำอย่างนี้ก่อนครับเหมือนคุณใช้ด้ามฟรีธรรมดาในการถอดน็อตล้อโยกเลยครับ นี่ฮะ เห็นไหม มันแข็งแรงนะฮะมันออกแบบมาเพื่อการนี้คุณไม่ต้องไปกังวลเลยนะครับ พอเริ่มคลายคุณหมุนเลยครับ เห็นไหม มันก็จะออกแล้วนะครับเหมือนกัน กับการถ้าเราจะใส่นะครับเราก็เปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็น forward นะครับแล้วคุณก็ใส่เข้าไปเลยการใช้งานของด้ามฟรีแบบนี้คือที่ถูกต้องครับมันไม่ได้ออกแบบมาเหมือนบล็อกกระแทกนะครับแต่ตัวนี้คุณต้องโยกนิดนึงก่อนนะครับใช้แรงคุณเองช่วยด้วยแล้วถามว่ามันดียังไงล่ะมันดีตรงที่ว่าคุณไม่ต้องไปหมุนอย่างนี้ครับเห็นไหมคุณต้องหมุนใส่อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องครับคุณแค่ใส่ให้มันเข้าเกลียวไปนิดนึง แล้วคุณใส่ตรงนี้ได้เลย โดยรอบมันต่ำนะฮะสูงสุดมันจะแค่250รอบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องห่วงเรื่องปีนเกลียวครับเราก็ค่อยๆกดก็ได้ถ้าคุณกังวลนะเนี่ยกดช้าๆครับ ประมาณนี้ นะครับพอเริ่มเข้าแล้วคุณก็หมุนเร็วๆได้เลย พอแน่นแล้วคุณก็จะเอาด้ามปอนมาโยกหรือว่าคุณจะโยกลงกดลงไปก็ได้ครับแล้วแต่เลยในที่นี้ผมจะลองให้ดูว่ามันแข็งแรงนะเห็นไหม เนี่ย นะครับ ในที่นี้ผมว่าประมาณนี้120ละ แล้วทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งผมขันออกอาการก็จะเป็นเหมือนเดิมครับเห็นไหมมันจะหยุดครับ เห็นไหม แรงบิดมันสูงนะที่130นิวตันเมตรที่เขาบอกเนี่ยคือมันสูงจริงๆครับสังเกตดูมันตึกเลยนะมันดังตึกเลยดูอีกทีนะครับเงียบๆแล้วเราดูกัน เห็นไหมตึกเลยอ่ะ ถ้าผมไม่เก่งตรงนี้ไว้ตีพื้นเลยนะเพราะว่ามันจะตีกลับนะครับแรงบิดเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือคุณต้องใช้มันเหมือนตัวด้ามฟรีก่อนโดยการโยกครับ โยกประมาณนี้ ครับ พอมันเริ่มออกนิดนึงคุณก็หมุนได้เลยครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ คุณไม่ต้องมานั่งใช้มือแบบหมุนแบบนี้คุณใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ผมไขเข้าก่อน เนี่ยประมาณนี้ครับ คุณก็กดลงอย่างนี้ได้เลยครับ อารมณ์มันเหมือนคุณใช้ก๊อกแก๊กธรรมดาครับที่คุณโยกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะฮะแต่อันนี้มันเป็นระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับในการใช้งานของ OSUKA ด้ามฟรีไร้สายตัวนี้ครับและอีกข้อดีของตัวด้ามฟรีตัว OSUKA ตัวนี้นะครับตัวนี้นะต่อให้มันเป็นตัวยาว862นะผมมองว่ามันดีนะกรณีที่พื้นที่ตรงนี้แคบนะครับเราก็สามารถยืนข้างนอกห่างๆตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้งานได้โดยตัวนี้นะมันจะใส่เป็นหัวไขควง 6.35 มิลลิเมตรได้นะครับทุกท่านไม่ต้องไปแปลงไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยนี่คือข้อดีครับแล้วก็สามารถทำงานละเอียดได้เพราะว่ารอบสูงสุดมันไม่เกิน250รอบแรงบิดกำลังดีในการใช้งานนะครับดีกว่ามือหมุนมากๆเลยลองดูนะครับ เนี่ยโอเคเลยนะครับ สบายๆในการถอดน็อตงานประกอบนะผมว่ามันดีเลยนะเดี๋ยวผมไขเข้าไปนะกลับเข้าไปก่อน เราสามารถเลือก speed ความเร็วตามที่เรากดได้เลยนะครับจะเอาช้าๆก็ได้อย่างเงี้ยค่อยๆนะครับ อารมณ์เหมือนเราใช้งานก๊อกแก๊กทั่วไปปกติเลยครับเดี๋ยวลองถอดอีกตัวหนึ่ง เนี่ยเราเลือกระดับความเร็วได้ตามความต้องการเลยนะครับ ช้าเอาเร็วได้หมดเลยเนี่ย ดีมากๆครับน็อตงานละเอียดเนี่ยน็อตมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหผมว่าสบายเนี่ยเดี๋ยวผมใส่กลับเข้าไปนะ เนี่ยแค่นี้ครับแน่นแล้วสบายๆแต่ถ้าคุณอยากจะเช็คด้วยการว่าแน่นตึงมือพอหรือยังโดยการไม่ต้องใช้ไฟฟ้าคุณก็โยกฟรีเองครับเนี่ย แน่นละตัวนี้ เนี่ยผมโยกฟรีออกมา เนี่ยแน่นครับโอเค ใช้งานได้เหมือนไขควงด้ามฟรีปกติเลยนะครับแล้วก็ใช้งานเป็นไฟฟ้าก็ได้นะฮะสะดวกกว่าที่เคยอย่างแน่นอนครับแต่ใดๆเลยนะครับตัวด้ามฟรีแบบนี้นะผมบอกเลยนะครับว่าเขาออกแบบมาสำหรับใช้งานในที่แคบโดยเฉพาะแล้วเหมาะมากเลยนะครับกับสายช่างยนต์ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่บางครั้งนะจุดน็อตต่างๆของเราเนี่ยมันอยู่ในที่แคบในที่นี้อยากให้ดูครับตัวนี้เป็นน็อตยึดฝากระโปรงนะครับเป็นตัวล็อกมันนะครับทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าถ้าเราใช้กอกแกกธรรมดามันใช้ได้ครับแต่มันโคตรเมื่อยเลยทุกคนกว่าจะไขออกนะพอขึ้นชื่อว่ากอกแกกครับเราก็ต้องโยกเองโยกซ้ายโยกขวานะบางทีมันเมื่อยแต่ตัวนี้นะครับออกมาทำงานตอบโจทย์โดยเฉพาะกับเรื่องพวกนี้เลยตัวนี้ผมใช้ตัวยาวนะครับเพราะว่ามันจะได้มีพื้นที่ในการทำงานเยอะๆนะผมใส่เข้าไปนะครับทุกคนลองดูเนี่ยครับผมใส่ไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองถอดออกมาให้ดูนะครับ เนี่ยได้แล้วครับ เนี่ยแคบจริงๆนะขนาดมือผมเนี่ยยังไม่ค่อยจะพ้นเลยเห็นไหมออกมาแล้วครับน็อตยึดฝากระโปรงโดยตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นหัวต่อที่ใส่กับ 6.35 มิลตรงนี้เลยนะครับออกมาเป็นลูกบล็อกขนาด1/2 นิ้วนะครับเห็นไหมออกมาอย่างง่ายๆเลยถ้าเป็นปกติกอกแกกเราต้องโยกแบบเหนื่อยเลยนะเราใส่ก็ง่ายครับแล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมแล้วเราก็ใช้มันเนี่ยแหละขันเข้าไปเลยนะครับในส่วนนี้ที่แคบพอสมควรเลยนะครับการทำงานกับรถยนต์นี้นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับตอบโจทย์เป็นอย่างมาก โดยการขันเราสามารถขันละเอียดได้นะครับค่อยๆกดสวิตช์เข้าไปนะครับให้มันเดินค่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนได้เลยครับเอาตามความเหมาะสมตามหน้างานได้เลยนะฮะ เนี่ยครับ นั่นละ ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับเอาละครับงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะครับสำหรับด้ามฟรีหรือว่ากอกแกกไร้สายจากทางแบรนด์ OSUKA ทั้ง 2 รุ่นตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยก็คือมอเตอร์ brushless นั่นเองนะครับทนทานกว่ามอเตอร์ที่มีแปรงถ่านและที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้เป็นหัวแบบ4หุนนะเป็นเจ้าเดียวในท้องตลาดขนาดนี้นะครับที่เป็นหัวแบบ4หุนแล้วตัวด้ามของเขานะครับตัวหัวก็ยังสามารถใส่เป็น 6.35 มิลหรือว่า 12.7 มิลลิเมตรได้เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น 2 in 1 เลยนะครับไม่ต้องใช้หัวแปรงใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับการใช้งานไม่ติดขัด flow ลื่นไหลเลยครับตัวนี้แล้วก็แรงบิด 130 นิวตันเมตรน็อตมอเตอร์ไซค์นะฮะน็อตชุดสีนะครับหรือว่าจะเป็นพวกน็อตแคร้งน็อตอะไรต่างๆที่มันไม่ได้แน่นมากนี่นะฮะผมว่ายังไงมันขันออกโดยตัวมันเองโดยที่เราไม่ต้องโยกเองนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราจะไปขันล้อรถยนต์หรือขันน็อตสกรูที่มันแน่นมากๆนะฮะผมแนะนำว่าให้โยกก่อนนะครับโยกในที่นี้ของผมก็คือเราใช้งานเหมือนตัวด้ามฟรีที่เป็น hand tool เลยนะครับแล้วก็ค่อยกดเป็นระบบไฟฟ้าให้มันทำงานเพื่อที่จะคลายน็อตออกนั่นเองนะครับเพราะว่าจุดประสงค์การใช้งานจริงๆนะฮะมันคือช่วยอำนวยความสะดวกในการขันเข้าขันออกนะฮะโดยที่เราไม่ต้องแบบไปโยกแบบกึกกักกึกกักกึกกักให้มันเสียเวลานะครับเพราะบางมุมเราไม่มีองศาที่เราจะไปโยกตัวด้ามฟรีนะฮะก็ต้องเข้าใจด้ามฟรียิ่งใหญ่ยิ่งยาวองศาในการโยกมันก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัวนั่นเองครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะฮะใช้ให้ถูกประเภทกันด้วยนะครับหลายๆท่านออกมาบ่นว่าของมันไม่ดีมันขันไม่ออกบ้างแต่ท่านกำลังใช้งานผิดประเภทอยู่นั่นเองครับตัว OSUKA ตัวนี้นะครับถือว่าออกมาตอบโจทย์ใน range ราคาที่มันสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อของราคาแพงๆมาใช้งานในอู่เลยนะครับและที่สำคัญก็อย่างที่ผมบอกเพราะว่าตัวนี้มันเป็นหัว4หุนในการใช้งานเนี่ยมัน flexible มากๆครับมันยืดหยุ่นมากๆงั้นเรามาสรุปกันเรื่องของราคานะฮะตัว 861 นะครับที่ตัวด้ามยาวประมาณ 39 เซนติเมตรตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวเปล่าราคาจะเริ่มต้นที่ 1,700 XX เท่านั้นครับแต่ถ้าเป็นชุด D1 รวมแบตเตอรี่ 2 ml และที่ชาร์จราคาจะอยู่ที่ 2,000 XX ครับส่วนตัวนี้นะฮะเป็นตัว 862-N นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปเลยเพราะว่ามันเป็นตัวยาวนะครับสูงสุดยาวเนี่ยถึง 48 เซนติเมตรราคาตัวเปล่าจะเริ่มต้นที่ 1,900 XX ครับ ถ้ารวมแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 2,300 XX เท่านั้นเองครับ ราคาผมถือว่าจับต้องได้ง่ายเลยนะครับ ไม่แพงไม่แรงและมีการรับประกันทั้งหมดอีก 1 ปีด้วยครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์พิกัดการสั่งซื้อไว้ที่ใต้รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมกับ OSUKA ตัวด้ามฟรีไร้สายทั้ง 2 รุ่นตัวนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ